เรียกสินสอดเจ้าสัว 1,000 ล้าน คฤหาสน์ใหม่อดีตสามีปุ๊กอาภัสรา หย่าขาดแต่สัมพันธ์ยังดี ปุ๊กอาภัสรา หงสกุล คุณย่าคนสวยของน้องมีก้ามีย่า ลูกป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศี ดีกรีความงามระดับอดีตนางสาวไทยพุทธศักราช 2507 และครองตำแหน่งนางงามจักรวาลในปีคริสตศักราช 1965 ซึ่งถือเป็นคนแรกของประเทศไทย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า สุทธิเกียรติ จิราธิวัฒน์ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรเซ็นทรัล คุณพ่อของหนุ่มป๊อกได้หย่าร้างกับคุณย่าปุ๊กแล้ว หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า 20 ปี แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกดีๆนั้นยังคงมีอยู่ โดยหนุ่มป๊อกได้เผยมุมสวีทของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อแม่ปุ๊กขอสินสอด ซึ่งคุณพ่อให้ 1 ล้าน แต่ฝั่งของคุณแม่ขอตั้ง 1,000 ล้าน แหมก็อย่างว่าเนอะ ตำแหน่งนางงามจักรวาลมันค้ำคออยู่จริงๆ ล่าสุด ป๊อกภัสสรกรพร้อมมากกี้ราศีภรรยาเผยคลิปครั้งแรก บุกบ้านใหม่สุดอลังคุณปู่สุทธิเกียรติ โดยทั้งคู่เปิดบ้านใหม่เจ้าสัวสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ตามคำเรียกร้องแฟนๆ ยังแต่งบ้านไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่แต่งไปเยอะมาก มีเฟอร์นิเจอร์วัยเล็กของป๊อกที่เจ้าตัวจำได้ มาทำใหม่ยังใช้งานได้ มาใช้ที่บ้านใหม่ โดยป๊อกพาไปดูรอบบ้านของเจ้าสัวเซ็นทรัลอลังการทุกพื้นที่ ขนาดแค่เฉพาะชั้นล่างของบ้านเท่านั้น พร้อมทั้งพาไปดูรูปคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสัว หรือคุณปู่เตียงและคุณย่าหวาน คุณปู่ของหนุ่มป๊อก ผู้ก่อตั้งเซ็นทรัลยุคแรก เพื่อให้เวลารวมญาติจะได้เห็นและผูกพันกัน พร้อมทั้งพาลูกๆมารู้จักคุณทวด ปรากฏทำเอาพ่อป๊อกอุทานลั่น มากกี้มีสะดุ้ง เมื่อน้องมีย่าลูกสาวบอกว่า รู้จักคนในรูปด้วย แถมบอกว่าเคยเห็นคุณปู่คุณย่าของพ่อป๊อกมาที่บ้านด้วย ทำเอาป๊อกต้องบอกลูกว่าเห็นแล้วอย่าลืมสวัสดี ให้บอกว่าเป็นลูกของพ่อป๊อกด้วย นอกจากนี้ล่าสุดเนื่องในวันพิเศษของเจ้าสัวเซ็นทรัลสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ที่มีอายุครบ 78 ปีในปีนี้ ซึ่งความหวานและความน่ารักของคุณย่ายังคงไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับความงาม โพสต์อวยพรวันเกิดไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังคุณสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์อายุครบ 78 ปี ป๊อกและหลานๆมีก้ามีย่ารักคุณปู่มากที่สุด ครับค่ะ ส่วนงานเลี้ยงพักขอเลื่อนไปก่อนนะคะ